สร้างเพจยังไงให้ขายดี สร้างเพจแบบไหนคนถึงจะอยากซื้อสินค้าของเรา วันนี้มีคำตอบค่ะ หลายคนนะคะสร้างเพจมาแล้วนะคะ ยิงแอดแล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่าเพจตัวเองเนี่ยมันมีคุณภาพหรือเปล่านะคะ เราควรจะต้องใส่รูปโปรไฟล์อะไร หรือว่าเราควรจะต้องทำยังไงเพจเราเนี่ยถึงจะดูน่าซื้อมากขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยแขจะพามาเช็ค และจะพาไปสร้างเพจกันค่ะ อันดับแรกเนี่ยเรามาดูที่การตั้งค่าเพจกันก่อนนะคะ การตั้งค่าเพจนะคะ ควรจะต้องมีอย่างต่ำเนี่ยห้าจุดดังนี้นะคะอ่าเห็นไหมคะห้าจุดที่แขเมคไว้เนี่ยก็คือ ห้า จุดที่เราจะต้องไปแก้ไขหรือว่าปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เพจเราเนี่ยขายดีขึ้นค่ะอ่ะมาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือรูปโปรไฟล์ค่ะ หลายคนเนี่ยยังใช้รูปโปรไฟล์นะคะ เป็นรูปสินค้าถูกต้องไหมคะ เป็นรูปสินค้า เป็นรูปหมารูปแมวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละถูกต้องไหม แต่ถ้าคุณจะขายของในออนไลน์เนี่ย หรือถ้าคุณจะสร้างแบรนด์ตัวตนขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องทำ personal branding personal branding ก็คือแบรนด์ตัวตนของคุณ คุณต้องเอารูปคุณค่ะ ขึ้นมาเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ หรือว่าคุณสร้างแบรนด์ของคุณอยู่เนี่ย คุณควรจะเอารูปโลโก้นะคะ ควรจะเอารูปโลโก้แบรนด์นะคะ ขึ้นมาเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้คนเนี่ยจดจำได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ข้อสองค่ะ รูปหน้าปกเพจนะคะ รูปหน้าปกเพจมีความสำคัญยังไงนะคะ รูปหน้าปกเพจหลายคนเนี่ยเอาสินค้านะลงไปเป็นรูปหน้าปกถูกต้องไหม หลายคนเนี่ยขายของเลยบนรูปหน้าปกเพจทำให้เพจเราเนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ยไม่อยากติดตามเราแล้ว เพราะว่าเพจเนี้ยมันเจาะจงโดยทันทีอะว่าเป็นเพจขายของถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นคุณคุณอยากติดตามไหมล่ะเพจขายของก็ไม่ถูกต้องไหมคะ รูปหน้าปกเพจเนี่ยควรจะต้องบ่งบอกถึงธุรกิจของคุณนะคะหรือว่าบ่งบอกธุรกิจของคุณแบบย่อนะคะ หรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยเกี่ยวกับอะไรทำอะไรนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยออกมาให้ความรู้ในด้านไหน หรือว่าคอนเทนต์ที่คุณทำลงมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องในด้านไหนนะคะ ผู้ติดตามจะได้อะไรจากเพจคุณ ถ้าติดตามเพจคุณ อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่บ่งบอกถึงเพจคุณ ให้คุณใส่ข้อมูลตรงนี้ลงไปด้วยนะคะอ่ะข้อต่อไปนะคะ ชื่อบัญชีผู้ใช้ค่ะอ่าชื่อบัญชีผู้ใช้กับชื่อเพจคนละอันกันนะคะ ชื่อบัญชีผู้ใช้คืออะไรนะคะ ชื่อที่มีแอดด้านหน้าค่ะ ชื่อเพื่อการค้นหาได้ง่ายมากขึ้นนะคะอ่ะเห็นไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ ปุ่มกระตุ้นนะคะ คุณต้องแก้ไขปุ่มกระตุ้นตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะปุ่มกระตุ้นตรงนี้นะคะ จะช่วยส่งต่อ message หรือว่าส่งต่อลูกค้าเนี่ยไปยังที่ต่างๆที่เรากำหนดไว้ สมมุติว่าเรามีฐานแฟนอยู่ใน ไลน์ Official Account ถูกต้องไหมคะ เราจะสะสมฐานลูกค้าเนี่ยไว้ที่ ไลน์ Official ถูกต้องไหม เราก็อ่ะเอาลิงก์ ไลน์ Official เนี่ยมาใส่ในปุ่มนี้นั่นเองค่ะ ง่ายๆเนาะ อ่ะต่อไปนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับเพจนะคะ ตัวนี้เนี่ยสำคัญมาก ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นคีย์อย่างหนึ่งนะ ที่จะเอาไปขึ้นใน Google ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้เราบ่งบอกเกี่ยวกับธุรกิจของเรา ว่าธุรกิจของเราเนี่ยทำอะไรนะคะ ขายอะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ย Facebook เขาจะ fix มาให้เลยว่าต้องใส่นะคะ เขากำหนดมาให้เลยว่าต้องใส่นะคะ ไม่ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะสังเกตไหมถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเรื่อยๆ มันจะขึ้นมาให้เราใส่เรื่อยๆนะคะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวแถมให้อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือเนื้อหาหรือคอนเทนต์นะคะ เนื้อหาหรือคอนเทนต์เนี่ยต้องเป็นเรื่องในทิศทางเดียวกันนะคะ เจาะจงเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพื่อได้ฐานแฟนเพจที่ได้คุณภาพนะคะ เวลาเราจะขายของเนี่ยมันจะได้ขายง่ายนะคะ หมายเหตุนะคะ การทำคอนเทนต์ไม่เจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยจะทำให้แฟนเพจหรือลูกค้าเราเนี่ยงงนะคะ ว่าเพจคุณเนี่ยตกลงมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ตกลงจะขายเสื้อผ้าเด็ก หรือว่าจะขายเสื้อผ้าผู้ใหญ่ ตกลงจะขายอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ผู้ติดตามเราเนี่ยน้อยลงทำให้ฐานลูกค้าเราเนี่ยน้อยลงไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แขก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาสร้างเพจกันด้วยนะคะ อันดับแรกเนี่ยมาที่หน้า Facebook ส่วนตัวของตัวเองก่อนนะคะอ่าพอมาที่หน้า Facebook ส่วนตัวเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่สร้าง เห็นไหมเอ่ย ปุ่มบวกด้านบนค่ะอ่ากดสร้างไปเลย พอกดสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ มันจะขึ้น pop-up ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกไปที่เพจค่ะ เห็นไหมเอ่ย โอเคค่ะ กดเลือกเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาจะให้เราตั้งชื่อเพจถูกต้องไหมคะ การตั้งชื่อเพจเนี่ยแขยกตัวอย่างเลยนะคะว่าให้ใส่ชื่อแบรนด์แล้วก็สินค้าของคุณนะคะ สมมุติว่าอ่าแขจะขายเสื้อผ้าวินเทจใช่ไหมอ่ะแขก็จะแบรนด์ของแขก็คือ Dutkae ถูกต้องไหมคะอ่ะ Dutkae เสื้อผ้าวินเทจอ่าเห็นไหมเอ่ย ถ้าเกิดคนอยากได้เสื้อผ้าวินเทจเนี่ยเขาก็จะค้นหาคำว่าเสื้อผ้าวินเทจ สิ่งแรกที่จะเห็น เห็นชื่อเพจเราไหมคะ อ่า เห็นค่ะ โอเคค่ะ อ่า หมวดหมู่ต่อไปนะคะ ก็คือหมวดหมู่ธุรกิจนะคะ เป็นเพจเกี่ยวกับอะไรนะคะ ให้เราไปเลือกนะคะ มันจะ คลิกมาตรงนี้มันจะให้เราเลือกเยอะมากนะคะ ให้เราเลือกไปที่ ที่เกี่ยวข้องกับของเราอะค่ะ อ่ะ ของแขก็จะเป็นการช้อปปิ้งและการค้าเนาะ โอเคค่ะ โอเค ใส่แค่นี้พอนะคะ คำอธิบายตรงนี้แหละเป็นคีย์สำคัญอย่างหนึ่งที่คนค้นหาใน Google เนี่ยจะได้เจอเราด้วยนะคะ และเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับแอดโฆษณาเราได้ด้วยนะคะ อ่ะ แขจะแขก็จะใส่นะคะคำว่าขาย เสื้อผ้าเนาะ วินเทจ จบ แค่นี้เลย โอเคค่ะ ถัดไปสร้างหน้าค่ะ พอใส่ข้อมูลอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่สร้างหน้าค่ะ อ่า โอเค อ่า พอเรากดสร้างหน้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราเลื่อนมามุมด้านนี้นะคะ มันก็จะบอกว่าให้เราเพิ่มรูปโปรไฟล์ถูกต้องไหมคะ อ่า กดเพิ่มรูปโปรไฟล์เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปโปรไฟล์ อ่ะ สมมุติแขเลือกเป็นรูปนี้เนาะ Open รูปโปรไฟล์แนะนำให้เป็นรูปตัวเองนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ รูปหน้าปกนะคะ บ่งบอกถึงธุรกิจของคุณ ถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ ใส่ไปเลย บ่งบอกถึงธุรกิจของคุณ นะคะ เรียบร้อย เนาะ อ่ะ ต่อไปกดบันทึกค่ะ อ่า พอมาบันทึกแล้วเนี่ย เห็นไหมเอ่ย มุมตรงนี้นะคะ เขาจะให้ใส่สร้างแอดผู้ใช้เห็นไหมเอ่ย อ่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็กด เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อเกี่ยวกับ อ่า เขียนชื่อแอดของเราเวลาคนค้นหาเนี่ย มันจะได้ค้นหาง่ายนะคะ อ่ะ สมมุติว่าแขใส่แล้วเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้เห็นไหมเอ่ย เพิ่มปุ่มตรงนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเพิ่มปุ่มนะคะ ให้เรากดเพิ่มไปเลยค่ะ อ่า พอกดเพิ่มปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้น pop-up มาหน้านี้เนาะ เดี๋ยวแขจะแนะนำแล้วกันเนาะ ใส่เป็นปุ่มส่งข้อความหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ปุ่มเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ สอง แล้วก็รับชมวิดีโอด้วย อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ แต่แขแนะนำที่แนะนำเลยจริงๆก็คือส่งข้อความแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถใส่ลิงก์ไปยัง ไลน์ แอด ไลน์ Official Account เราได้ด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็ไปหาเนื้อหาของเราเนี่ยเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยทำคอนเทนต์ออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปในเพจนะคะคอนเทนต์เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากนะคะ เกี่ยวกับเพจขายของนะ ถ้าคุณจะโพสต์ขายอย่างเดียว ยังไงคุณไม่ได้ลูกค้าแน่นอน แนะนำให้ทำคอนเทนต์ไปด้วยนะคะ ค่า ad คุณเนี่ยก็จะถูกลงด้วยโอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะใครที่ได้ความรู้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แขด้วยนะคะ หรือว่าใครติดปัญหาตรงไหนนะคะ ก็กดคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ